สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Lair of Torment หรือมีชื่อไทยว่า
รังแห่งความทรมาน
โอ้ น้ำเสียงมันดูทรมานเหลือเกิน สำหรับเนื้อเรื่องเกมนี้ ผมอ่านคำอธิบายแล้วค่อนข้างงง รู้แต่ว่ามันเป็นเกมที่มีฆาตกรตัวตลก และผมต้องแอบเข้าไปในบ้านของฆาตกร เพื่อไปทำลายรูปปั้นคำสาปที่ห้องใต้ดิน โอ้ และตอนนี้ผมกำลังเดินทางลงไปที่ห้องใต้ดินนั่น โอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าผมไหลลงบันไดไปเลย เร็วมากๆ โอ้ว้าว ผมเจอกับประตูบานหนึ่ง มีเลขขูดของหวยอยู่ด้วย รูปปั้นโบราณ รูปปั้นคำสาปที่ดูดชีวิตของผู้คนไปมากมาย มันควบคุมจิตใจของพ่อของผม มันทำให้เขาเป็นบ้า และเริ่มฆ่าผู้คน ผมจะต้องเข้าไปที่ห้องใต้ดินเพื่อทำลายมัน และช่วยคนที่ผมรักเอาไว้ อ๋อ ก็คือสรุปว่าคุณพ่อของเราเป็นฆาตกรนะครับ ในหน้าปกของเกมเนี่ยจะมีฆาตกรที่สวมหน้ากากตัวตลกอยู่ สรุปว่าคนนั้นคือคุณพ่อเหรอ มาดูกันว่าผมจะรอดจากที่นี่ได้ไหม มีผีเสื้อบินด้วยนะครับ เหมือนผีเสื้อกระดาษเลย ตรงนี้มีประตูอยู่ เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ เต้าเสียบปลั๊กไฟเหรอ ผมว่าน่าจะเป็น puzzle บางอย่าง แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าแก้ยังไง เราไปไหนไม่ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เราเข้ามา เอ๊ะ โอ้ ได้กุญแจ โอเค ไขประตูนะครับ เปิดเปื้อ เอ้า หลังประตูมีกำแพง <laughs> เอ๊ะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคำใบ้ของ puzzle เป็นรูปคนถูกแขวนคอนะครับ ผมว่าเราอาจจะต้องจับคู่นะครับ อันแรกข้างบนเหมือนกับอันที่สาม อันแรกกับอันที่สาม อันที่สองกับอันสุดท้าย ปึ๊บ อันที่สามกับอันแรก อันที่สี่กับอันที่สี่ โอเค อันที่สาม อันแรก ปึ๊บ สี่กับสี่ แล้วก็เหลือช่องเดียวนะครับ เสียบไปเลย ปั้ม เอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อันนี้ผมผิดพลาดตรงไหน อ่ะผมเสียบใหม่อีกรอบเพื่อความแน่ใจ เอ๊ะ เฮ้ย มันมีเสียงไฟช็อตอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะได้หรือเปล่า ว้าว อ๋อ นี่คือทางลง ไปครับ ปูนปูน เอามีแหลกด้วย แอบโหลดผีก็ไม่บอก ว้าว โอ้ มีคนปิดทางข้างบนนะครับ เอ๊ะ เอาแค่นี้เหรอ เอาไหลกลับได้ด้วย <laughs> อันนี้คือมันขับเคลื่อนด้วยระบบอะไรเนี่ยทำไมมันไหลเอง โอเค เราปีนขึ้นมานะครับ โอ้ เป็นห้องที่ดูเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามีหน้าของคนหลอนๆ อยู่ด้วย หลอนสุดคือพี่เจมส์ ผมต้องหาทางออกจากที่นี่อีกแล้วสินะ นี่คุณ puzzle เยอะนะเนี่ย เอ้า เคาะบ้านฆาตกรซะด้วย ก๊อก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 มีใครอยู่ไหมครับ เอ๊ะโว้โอ้โอ้ เปิดไฟ หืม โอ้มีแผนผัง อุ้ย เอาแดงเฉย เอ๊ะ เอาแล้ว ว้าวปล่อยผมออกไปได้โปรด ไม่ปล่อยผมกลับนั่งรถรางกลับนะ ไปแล้ว <laughs> ไบรสัน เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีปุ่มที่เราสามารถกดลงไปได้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ตัวเลข ผมคิดว่าตัวเลขเนี่ย น่าจะแทนชื่อที่อยู่ที่กำแพงตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราเจอชื่อของพี่ไบรสันถูกขีดฆ่านะครับ น่าจะเป็นนั้นที่ต้องกดป่ะ อ่ะกดไปไบรสัน แล้วก็มีชื่อของพี่ลูคัส ลูคัสอยู่อันที่สาม กดปึ๊บ น่าจะมีชื่อมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อน มุดกลับไป ปึ๊บ นาโอมิ โอ้ แล้วก็โอลิเวอร์ นาโอมิ อู้นาโอมิก็น่าหลอนอยู่นะ ผมว่ามันดูเหมือนแบบลัทธิอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเค แต่ที่เราต้องกดคือ สี่ กับ เจ็ด เรียบร้อย คุณหาตัวเหยื่อคนแรกได้แล้ว หืม หมายถึงว่าพวกนี้คือคนที่ตายแล้วใช่ไหม ชื่อที่เราใส่ลงไปนะครับ ปั๊บ ไปกันต่อ โอ้ ตรงนี้ดูน่ากลัวแฮะ ทางนี้ไปได้ ตรงนี้มีชื่อเดือนถูกแปะเอาไว้นะครับ เอ้า ต้องแก้ puzzle อีกแล้วเหรอ ผมยังไม่เห็นว่าเราต้องกดปุ่มตรงไหนนะ ต้องลองเดินกลับไปดูก่อน แปลกๆ เฮ้ มีโว้ เอ้า เปิดเฉย โอ้โห มีแมลงสาบนะครับ เต็มเลยยัวเยีย ตรงนี้มีเขียนว่าน้ำเงินลบเขียว แล้วก็แดงบวกเหลือง เฮ้ และทางนี้ก็ไปต่อได้นะครับ มีโซ่มากมาย ว้าว ตรงนี้เหรอ หุ้ย เอาเคาะอีกแล้ว คุณ <laughs> คุณเคาะบ่อยนะเนี่ย เอ๊ะ แต่เราเดินเข้าไปได้นะครับ โอ้ แกเท่ากับตาย What? โอ้มีหุ่นพี่กล้ามตรงนี้ด้วย แล้วผมต้องแก้ puzzle อะไรครับเนี่ย ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ โอ้ ม่วงบวกเขียว แล้วก็แดงลบแดง คืออะไร อ๋อ หรือว่าต้องจับคู่สีให้ถูก โอ้โห ส่วนอันอื่นผมจำไม่ได้นะครับ ต้องลองไปหาดู ว้าว โอ้โห พี่เขาเป็นใคร อุ้ยแดงลบน้ำเงิน หรือว่าเราต้องสลับสีกันแบบว่าแดงบวกกับเหลืองนะครับ ม่วงกับเขียว อ่ะ ม่วง อันนี้กับสีเขียว อ่า เฮ้ย ว้าว เฮ้ย อู้หลอน เอาไม่มีใครมาเหรอ อู้ ผมว่าคุณหลอนไปเอง แล้วก็เหลือแค่น้ำเงินกับน้ำตาลนะครับ เราเปิดตู้เซฟได้ ทำไมผมเก็บกุญแจไม่ได้อะ เอาได้แล้ว ขอบคุณ อืม ไขตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ด้วยนะครับ เอ๊ะ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นเลขห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เราหลอนอยู่หรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปปั้นสะกดจิตคนซะด้วย ก็เราอาจจะโดนสะกดจิตก็ได้ ตาม story เกมแล้ว ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ผมไม่มองไม่เห็นอะไรเลย วุ๊บ ถอยกลับทันไหมครับ <laughs> พี่เขาไม่ไปด้วยดิ เอาไปแล้ว ว้าว เอ๊ะ แล้วเราไม่ได้ต้องมาตรงนี้เหรอ เอาผมเริ่มงงแล้วเราต้องไปตรงไหนกันแน่ครับเนี่ย What กลับทางเก่าแล้วกัน แต่ถ้าตาม story คนเมื่อกี้น่าจะเป็นคุณพ่อของเราไหม เพราะว่าคุณพ่อโดนสะกดจิตและกลายเป็นฆาตกรนะครับ ว้าว โอ้โหมาจ้ำใส่ตรงหน้า แล้วจากไปด้วยนะ วิ่งหนีเป็นสกูบี้ดูเลย เอ๊ะ เอ้า อันนี้คือแก้ puzzle เราก็แก้ไปแล้ว ทำไมคุณต้องหลอกให้ผมวิ่งกลับไปกลับมา เพื่ออะไร <laughs> อ๋อ อ๋อ กุญแจไขห้องนี้นะครับ โอ้โห เสียงอะไรก่อน โอ้โห หลอนกันตรงหน้า เอ๊ะ มีวันที่มากมายถูกแปะที่กำแพงนะครับ คิดว่าต้องแก้ puzzle อีกแล้วแน่ๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก่อนหน้านี้เราเจอประตูที่มีชื่อเดือนแปะเอาไว้ เราอาจจะต้องตามหาเดือนพวกนั้นป่ะ ผมจำได้ว่าเป็นมีนา แล้วก็มีพฤษภา แล้วก็อีกสองอัน งั้นรหัสก็น่าจะเป็นเจ็ด หนึ่ง สิบเหรอ แล้วก็ แล้วก็สี่นะครับ เจ็ด หนึ่ง สิบ แล้วก็สี่ อันที่เจ็ด สิบ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่ โอ้ โห มีทางไปต่อนะครับ โห นี่มันสุดยอดเกมแห่งการแก้ puzzle เอาว่ะ วึด นั่นอะไรดาบ lightsaber เหรอ เอาสไลด์ออกมา โอ้ ด้วยเหตุผลบางอย่างผม ว้าว โอ้โห กำลังจะบอกว่านี่มันได้ยินเสียงคนสวดอะไรเป็นลัทธิเลย เอ๊ะ อ๋อ เรามาถึงห้องใต้ดินแล้ว ในที่สุด ที่ที่เราอยากลงมา แต่ผมว่าตัวละครหลักเราก็หลอนไม่แพ้กันนะ มันแปลกๆนะครับ นี่ไง ประตูห้องมันเป็นเลข สี่ศูนย์หนึ่ง อีกแล้วนะครับ ผมว่าเราโดนสะกดจิต แปลกๆ แก ทุบ จุดปุ๊บ เอาทุบไม่ได้เหรอ ต้องหาของหรือเปล่า อาจจะต้องมีอุปกรณ์ในการทุบนะครับ เข้าไปในนี้ มีอะไรใช้ได้บ้าง เอ้า หมุนวาล์วซะงั้น เปิดประตูเหรอ เอ๊ะ เราไม่รู้ว่าเปิดเพื่ออะไรด้วยนะ แต่ผมเปิดไปแล้ว ตรงนี้ก็มีให้เปิดเหมือนกัน เอา เอาเข้าไปตอนนี้ผมหมุนมั่วแล้วนะครับ เปิดทุกที่ที่เปิดได้ เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นหน่อย มีอะไร โอ้โอ้ เอ้า ติดเหรอ เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะต้องเปิดวาล์วหลายที่นะครับ มันเปิดแค่สองที่ไม่พอ จริงๆ ตะแคงข้างหน่อยก็ไปได้แล้วนะ เฮ้ย มันหันหน้าตามเหรอ ผมเห็นในห้องนั้นมีค้อนปอนอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไปหยิบไม่ได้ อ่า แสดงว่าเราพยายามหาทางอ้อมเข้าไปเหรอ ด้วยการบุนวาล์วพวกนี้ <laughs> แถวนี้ต้องมีวาล์วอีกสักตัวหนึ่งสิ อันนี้สวิตช์อะไร เอ้า เรียบร้อยสับสวิตช์ อุ้ยแดง โอ้โห อุ้ย อันแน่แอบดูซะด้วยพ่อหนุ่มคนนั้น ผมว่ามันมาแน่แถวแถวนี้ เอ๊ะ เราเข้าไปไม่ได้เหรอ เอาติดอะไรไม่รู้นะครับ เขาไม่ให้เราเข้าไป เอาออกไม่ได้ด้วย บังคับไปทางนี้ แปลกๆ ผมวิ่งแล้ว อุ้ย อะไรก่อน โอ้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  เสียงมันหลอนแปลกๆ ไม่มีใครตามมาด้วยนะ หลอนด้วยเสียง <laughs> หลอนคนเล่นล้วนๆนะ เอ้า เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีวาล์วนะครับ ให้เก็บ อย่านะ อย่าจำนะ อุ้ย <laughs> เขาผ่านไปทางนั้น เราต้องตามไปไหม ผมเจอแล้วที่ที่ใส่วาล์วได้ หมุนวาล์วปึ๊บ เอาละมีเสียงประตูเปิดแล้ว เอาละได้เวลาที่ผมจะเข้าไปหยิบค้อนปอน ไปทุบมัน อีกนิดเดียวเท่านั้น ฮึบ หยิบขึ้นมาพ่อหนุ่ม มันผมรู้สึกว่ามันจะไม่ราบรื่นแบบนั้นนะดิ <laughs> ได้จริงเหรอ ผมระแวงทุกแยกทุกซอยอะตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ย ไม่มีอะไรดักว่ะ ได้จริงเหรอ ทุบนะ อืม เรียบร้อยแตก โอ้ เย่ เราแก้คำสาปได้แล้ว หรือเปล่า เอ้า ทำไมเป็นทางลงต่อ ตอนแรกมันเป็นทางขึ้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ โอ้มันเป็นห้องของลัทธิจริงด้วยนะครับ มีด โอ้โอ เหมือนจะสื่อว่าต้องบูชายัญอะไรบางอย่างเลย หยิบมีดมา โอ้โอ้โอ้ โอ้ เราต้องเอามีดปักคุณพ่อนะครับ เรียบร้อย หน้ากาก เดี๋ยว เอ๊ะ เอาแล้วก็จบด้วยการเรากลายเป็นฆาตกรคนต่อไปเหรอ เพราะว่าฉากจบเหมือนหน้ากากมันจะมาใส่ที่เราแทนนะครับ หรือว่าบางที เราอาจจะเป็นฆาตกรตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ คือผมเห็นฉากที่ตัวละครเรามันหลอนอยู่หลายรอบเหมือนกัน คือไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนมันก็เห็นประตูเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันก็นำเราไปที่ห้องใต้ดินที่มีรูปปั้นคำสาปอยู่ แต่พอทำลายรูปปั้นไปแล้ว เหมือนคำสาปมันก็ไม่ได้หายไป เอาเป็นว่า story ของเกมผมงง เหมือนเขาใส่อะไรมาหลายอย่าง แต่ว่าข้อมูลก็ไม่ชัดเจนสักอย่าง ทั้งลัทธิ ทั้งฆาตกร ทั้งศพ แล้วก็รูปภาพคนในบ้าน แต่มันไม่มี story หรือว่าอะไรให้อ่านเลยนะครับ แบบเชื่อมโยงไม่ได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรังแห่งความทรมาน คนที่ทรมานที่สุดก็คือคนเล่น ให้แก้ puzzle ตั้งนานแล้วมันจบแบบนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem of me and you.